สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบกับสาวป๊อบกับตาหนาอีกคือเก่าจ้ามื้อนี้สาวป๊อบพากับปลาหาเห็ดอีกคือเก่าจ้าพี่น้องมาตามล่าเห็ดปวกนะตาหนาเนาะ
แม่น
แต่บ่ฮู้ว่าสิได้สิมันก็มาลุ้นมาติดตามเบิ่งจ้า
เอา ก็สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาลุ้นนำกันนะพี่น้องสิได้สิมานบ่เนาะสปอบเนาะ
จ้า
สิมีเห็ดปวกให้เก็บบ่พี่น้องมื้อนี้ ไปสปอบ ไปเลาะเบิ่งสิมีเห็ดหยังให้เก็บแหน่มื้อนี้ หลังจากออกมา2มื้อแล้วพี่น้องเอา เดี๋ยว เอา เก็บเห็ดดอกไปก่อนพี่น้อง
เห็ดลังสำเนาะ
แม่น
ดอกนึงจ้ะ
เห็ดดอก เก็บเอาความมันใส่กระตาก่อนสปอบ
เห็ดดอกเนาะ
แม่น ซ้ำในงัดเห็ดปวกเนาะ
เก็บเห็ดดอกไปซะก่อนเห็ดปวกค่อยเอาทีหลังเนาะ
ซ้ำพอเห็ดปวกเนาะ
นี่
มันขลายพี่น้อง
ดอกมันใหญ่ขึ้นเนาะ นี่ดอกเดียวนี่บ่
อย่างงามเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
จากดอกแล้วสปอบ
ดอกงาม งาม
มาคู่มือกับม่านคู่มือเนาะ
แม่น
เพิ่งก็ไล่ห่มเลยพี่น้อง
อยากได้ดอกรุ่นนี้แหล้วพอดีเนาะ
เนาะ
อากาศคือเห็ดบดเนาะตะนา
แม่นเนาะ
ที่แรกมันบ่แม่นเด้นี่ส่องไปส่องมาแม่น
ถ้าเห็ดปวกออกเห็ดผึ่งก็ห่างพี่น้อง
แม่นจ้ะ
เอา เห็ดลังสำพี่น้อง ดอกแบบงามเลย เอา ผึ่งเขาพี่น้อง
เขาน้อยจ้าโอ้ดอกงามแฮง มันเห็ดปวกห่างเนาะ
นี่
พี่ตะนะดอก
ออกแล้วก็หายไปพี่น้อง <laughs> เห็ดปีนี้
เห็นกายมัน
กองไก่พี่น้อง
ดอกนี้เนาะ
ซ้ำไปเก็บเห็ดปวกครับผม
แม่นเนาะเป็นตะมานบ่ล่ะ เห็ดผึ่งดำพี่น้อง
เผิงดำเผิงทานพี่น้อง เอาสองเลยเนาะ
สอง ดอกนึง บักห้อยกินเนาะ
แม่น
เฮ็ดหน่อยบักห้อยกินดีแฮะ
เอา บานพี่น้อง
ดอกหนึ่งโอ้ยเสียดายเด้
โอ้ ได้ดอกหนึ่งอีดีเนาะ แล้วก็เห็นดอกหนึ่งพี่น้อง
มันเถาเนาะนี่เหลือดอกเดียว
ม้วนนี้เอาบ่ได้เนาะสปอบเนาะ
เอาบ่ได้
พอเฮ็ดหยังก็เก็บเด้อพี่น้องมื้อนี้
หายากเอาไว้มันไว้ก่อนเนาะ
เห็ดปวกบ่แน่บ่นอนพี่น้อง เห็ดดอกเห็ดรังเขียวพี่น้อง
ดอกเล็กใหญ่ คักเลย
เรือหมองเพิ่นเก็บพี่น้อง
ดอกหนึ่ง นำหาหมูเพิ่นเด้อ
เอา
งัด
เห็ดปวกพี่น้อง
ไปงัดแล้ว
มองละดอก
ต้องมีหมูใหญ่เพิ่นเนาะ
เมียน เอา มองละดอกก็เก็บมองละดอกแล้วพี่น้อง
<laughs> หางเหี่ยงนมนี่ เอ้ย งัดแล้วพี่น้อง งัดน้อยๆ
งัดไปหน่อย เห็นหน่อยงัดตามหน่อยเด้อครับผม ค่อยๆงัดเด้อมันสิเบิดก่อน
โอ้เห็ดหน่อยทุลุ
เฮ็ดจังได๋ยังออกจังซี่เนาะ
งาน
ออกมือหนึ่งสองมือแล้วก็หายไปพี่น้อง
พี่ เลยเนาะ โอ้ถอดเอาเลย
เอา พอแล้วพี่น้องบัด
ออกผู้ร้ายเนาะ
แต่ว่าออกเป็นยอมเนาะ
ออกเป็นยอมยอมละเล็กละหน่อย
เอาสปอบเอาเลยสักสองดอก
โอ้ จีสิเห็นได้จังไดเนาะ
เมียน
หกแห่ง บักห้อยกิน
ถ้าออกหน่อยก็แนวนี้ล่ะพี่น้อง
ดอกหนึ่งแม่นบักห้อยเฝ้าเลยเนาะ
เมียน เอาดอกไปเป็นเสือซะ สามดอก
อืม
ตัวนี้เอาบ่ได้เนาะ
บ่ได้
บักหอยกินเพิ่นพี่น้อง โอ้ยผลสปับสองดอก เอา
ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง
แค่บอกแนวได้เนาะ
ดอกใหญ่
มองละดอก เอา
เอ้ยแต่ดุนนี่ละ จักหมูใหญ่
หอยกินเพิ่นเบิดเนาะ
พี่ จูมหนึ่งแน่นอน งะ
เอา บานเบิดแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
บานแข็งอยู่จ้ะ
แต่ว่าตัวตูมก็มีเด้ นี่สองตูม เอาสามเหมือนกัน
โอ้ยออกจังไดเด้อพี่น้อง สีดำถือกบ่เนี่ย งามๆเลยจ้ะ
จักดอกสองดอก
สองดอก
ขายาวแฮงเนาะ
ดอกนี่
เอา
งัดแล้วพี่น้อง มาแต่สิบ่ได้ <laughs> เขาโครงการเริ่มหมด
บักหอยกินเนาะ
แม่น
พี่น้องโอ้บ่ได้เปิดไฟพี่น้อง เอา จุดยางจนเตะบางทีพุ่น
สมาจะไปเฮ็ดปวด
เอาตัวนี้ก่อน
เฮ็ดหน่อยเนาะ
แม่น
หอยกิน
เฮ็ดหน่อยหอยกินพี่น้อง เอาไต่คน
แม่นบ่เลย โอ้จะเตะบ่เนี่ย
แม่น
โอ้ย หมดเลยเนาะ
ย่างจุดกายเห็ดพี่น้อง
เป็นเห็ดขาสันเนาะแถวนี้เนาะ
แม่น
ก็จะผิดไปเด้อ
เปิดเสียง
ก็แต่ดอกใหญ่เนาะจะกองจนเฝ้าเลย
ดอกนี้บอกบ่
บ่เอาไปสิ
จุ่มนี่3ดอกพี่น้อง ออกบ่หนาเนาะ
ออกปูนาออกเป็นจุ่ม
ดอกหนึ่งพี่น้อง
มันก็ อ้อมหน้าอ้อมหลัง
นี่แนวมันกิน <laughs> ตัวน้อยๆแต่ว่ากินหลายแห้งพี่น้อง มองละดอกนี่หมายถึงจังไดสปอบ
ดอกท้วนมืออื่นต้อง
ดอกทวนเนาะ
แม่นมืออื่นต้องนำ เอา พี่น้อง
จุ่มนี่มีอยู่4ดอกพี่น้อง
โอ้ยหามือก็ได้นี่เนาะ
3ดอกกับ1ขา เอา
ดอกงามเลยเนาะ
ตุ่มๆงามๆเลยพี่น้อง
แม่น โอ้ คือบ่ออกมือใหญ่เนี่ยเนาะ
แม่น
ออกเป็นหย่อม
ออกเป็นหย่อมเนาะ
นี่
กำลังขึ้น
ดอกเดียวเนาะ ออกจังไดเฮ้ย
ออกเป็นหย่อม
หย่อม
บ่ออกเป็นหมู่เนาะ
บ่จ้ะแต่ว่าก็บ่แน่เด้อเนาะ เผื่อ
ย่างไปพอหมู่ใหญ่เนาะ
แม่น สามดอก
โอ้โหพี่น้อง
พี่ นี่ก็ขาเพิ่นได้นี่เอาได้นี่ขานี่
ตะลุนนี่งามแฮงเนาะ
แม่น นี่จ้ะ
มื้ออื่นสิพามายามมึงไหม จีก็ยังมีเนาะ
แม่น ไอ้เถามีบานมีจูมเนาะ
แม่น
มีเบิด
หลายหลุนแฮงพี่น้อง ยอม
ยอมอีหลี โอ้ยได้สองดอก
ออกโดดๆ
บักหอยเฮ็ดหน่อยบักหอยก็กิน
แนวมักเพิ่นพี่น้องบักหอย หอยกับเห็ดเนาะ
แม่น
อาหารเพิ่นเลยล่ะพี่น้อง จุ่มนี่งามแฮงพี่น้อง
แม่น
หากยาวแฮงเนาะ
แม่น พี่
โอ้ยดอก
เฮ็ดได้ลูกแล้วเบิดเลย
แสงเนาะ
หมดลิ้นเด้อนะเด้อ แม่นบ่
แม่น
เดี๋ยวเด้อ
คอยถอดเอา
อุ้ยตื่นถอดบ่ได้เนี่ย ขาหักหมด พี่
หล่นนี่แล้วกำลังพอดีเลย
แม่น
หากใหม่ลาย
ขาหักใหม่ อุ้ย ดอกนึงจ้ะโอ้
เอา ดอกหนึ่งพี่น้อง อยู่ดอกเดียวโดดๆเลย เนาะ เห็ดกอพี่น้อง
ไม้เห็ดกอจ้ะ
พุ่นดอกหนึ่งสปอบ
โอ้
โครงการ
โครงการ โอ้ยครึ่ง แดงน้ำหมากดอกหนึ่งจ้า อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เพิ่งเขาจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ
เอา สำหรับคลิปวันที่11ตุลา66พี่น้อง ก็คือสิแม่นได้เดินทางกลับแล้วล่ะพี่น้องส่วนยอดได้ยอดมันมื้อนี้ก็ มันไปเกือบเต็มตาพี่น้อง เอามาสองตาสปอบบ่สิหาบมื้อนี้
ผิดหวัง
<laughs> เริ่มสิไหวเนาะสปอบเนาะ
เริ่มไหวแล้วจ้ะเพราะว่าออกมาได้3มื้อแล้วเนาะ
แม่น
เห็ดปวกนี่เพิ่นจะไหวไวจ้ะ แต่ว่าก็
ยอดมันพี่น้อง
แม่น อีกบ่โดนก็คิดว่าสิออกต่อเนาะ
แม่น
พอเป็นฤดูกาลของเห็ดปวกเขาดอปวกจิกแล้วจ้ะ
แต่ว่าถ้าเห็ดปวกออกนี่เห็ดดอกบ่ออกเด้อพี่น้อง
บ่มีจ้ะ
เอาสปอบลาพี่น้องกลับบ้านมัน
สวัสดีจ้าวันนี้สาวปอบกัตนาคงสิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่เด้อจ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำไม่ได้จ้า สำหรับมื้อนี้ที่แรกว่าสิบ่หมานเนาะตาหนาเนาะ
ว่ามันสิบ่ได้คลิปเลยพี่น้อง
อย่างโจ้นว่าพี่น้องได้ไปเก็บเห็ดดอกเห็ดผึ่งแน่ก็บ่ค่อยมีเนาะ
แม่น
ก็เลยได้มาได้เห็ดปวกหมู่หนึงจ้าพี่น้อง แต่ว่าหมู่หนึงก็บ่แม่นเนาะเป็นยุม
ออกปั๊บปลายพี่น้องมื้อนี้
แม่นจ้ะเอามื้ออื่นก็มาลุ้นมาติดตามมึงจ้าว่าสาวปอบกัตนาสิพาไปป่าใดไม้ใดแล้วก็มาเฮ็ดจังแหน่จ้า
สำหรับไม้ที่มามื้อนี้กับป่าน้องเมฆคือเก่าแล้วพี่น้อง ป่าน้องเมฆอำเภอบุญทลีจังหวัดอุบลเนาะสปอบเนาะ
จ้า
อ่ะก็อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากช่องเลาะป่ากับตานาไปนำแน่ ทางคลิปหน้ามื้อหน้าพอกันไหมครับ ขอบคุณครับผม อ่ะมื้ออื่นไปลุ้นกันใหม่พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เป็นกำลังแรงใจให้เนาะสปอบเนาะ
จ้ะ
ซอยติดตามซอยกดไลค์กดแชร์ล่ะพี่น้อง มื้ออื่นพ้อกันใหม่ครับ